นี่ก็ผัดพริก ใบกะเพราค่ะ ใส่ถั่ว แล้วก็ใส่ อะไรนะ เรียกว่า นี่ก็ผัดใบกะเพราค่ะ ใส่ถั่วใส่ใบกะเพรา น่าทานไหมคะเพื่อนๆ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดเผ็ดใบกะเพรารสชาติสุดยอดเลยค่ะ เอาไปทำบุญค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวใส่กล่องค่ะ ส่วนข้าวก็หุงเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ กำลังจะซุย เดี๋ยวจะ ฝากเขาไปทำบุญค่ะ แม่เพ็ญไม่ไปเองค่ะวันนี้ ซุยสักนิดนึง ในเมื่อไม่มีปิ่นโตค่ะ ก็จะใส่ถุง เอาอาหารใส่ถุงฝากไปวัดค่ะวันนี้ มองไม่เห็นค่ะ ไข่ดาวใส่ไปก่อนเลยค่ะ แล้วก็มีข้าวถุงหนึ่ง ไม่เป็นจะใส่ถุงเพราะว่าไม่มีปิ่นโตค่ะ ถ้าเกิดว่าใส่กล่องใส่ กล่องอาหารหรืออะไรเงี้ย มันก็จะ เป็นภาระหลายอย่าง แล้วก็ผัดใบกะเพราเป็นใส่ไปเลยค่ะ จะฝากเข้าไปทำวัดนี่ก็คือ ปิ่นโตเมืองนอกค่ะเพื่อนๆ ปิ่นโต ไปทำบุญค่ะ มีอะไรก็ใส่ค่ะ ใส่ถุงนี้ดีนะคะ มัน คือ ใส่ถุงนี้ดีนะคะ เพราะว่าเก็บกลิ่นค่ะ กลิ่นไม่ออก อันนี้ก็เป็นข้าวปลาอาหาร ปิ่นโตของแม่เพ็ญค่ะ แล้ววันนี้แม่เพ็ญก็ จัดเรียบร้อย แล้วก็ห่อพลาสติกเรียบร้อย จะได้ไม่แห้ง แล้วก็จะได้ไม่รั่ว จัดใส่จานไปเรียบร้อยค่ะ จานขอบทอง เดี๋ยวจะฝากเข้าไปทำบุญค่ะ สาธุบุญด้วยกันค่ะ ส่วนจานนี้แม่เพ็ญจัดให้เป็นของบรรพบุรุษค่ะ น้องจูลี่ ที่จากแม่ไปแล้ว แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ พี่ ย่า ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้ว แล้วก็พ่อแม่ของคุณลุงด้วยค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นผลไม้ แม่เพ็ญก็จะเอาขึ้นหิ้งค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ จัดไปวัดก็จัดให้บรรพบุรุษพร้อมกันไปเลยค่ะ